นี่เนาะ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ไก่อบเพื่องไปเนาะ
อืม
พบพ่อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง เตรียมโต๊ะเด้อสิขึ้นแล้ว
อย่ากระโดดแห้งนะ บินนะ
สวัสดีพี่น้องผมเป็นอย่างดูผมได้ไง พี่แกงมาน้อยพี่น้องเอ้ยอยู่ห่ม
น้ำใหม่เขาไปหากระตะไคร้พี่น้องเลยเขาจ้าลายมือเลย
คำ ผมปู
แกงหน่อไม้พี่น้อง
มือนี่ไปซะ
มื้อนี้เลยไปซะ
ซ้ำมากะทินะ
ไปล่างสงสัยแกงหน่อไม้ใส่อันวิญญาณงัว
โอ้ย
จักแสบบ่แสบได้
บ่ทันหู้แล้วเนาะบ่ทันกิน
ที่ดำไม่ได้ใส่
บรรยากาศดีขนาดเนาะ
ที่ที่กระเทินพี่น้อง
ลา
นี่ก็เทิดอีกละ
อืม
เงยพี่น้อง
มันเทิดนี่มีอยู่จ้ะ
พูดหลังอยู่ ทิมกับทิมฮะลงทางรถ
ป้าหน้ามาบ่ได้
โซ่แท้
มาเสือแล้ว
ได้ยินเดี๋ยวป้าน้ำมามาบ่ได้อาน้ำมามาบ่ได้อีกอยู่
สบายดีพี่น้อง บอก
เธอมาตีถ่ายนะฮะ
อันโทรมาหากูน่ะบ่อยากให้กูบ้าน้ำให้ติ
อืม มันโทรหาพัดพัดกับปิดมิดปิดมือหัวว่ะ มันขับแล้วมันเขาแข็งขนาดเออน่าจะเข่าได้ยัง
ไผครับนะเฮ้ย
เจ้า
สบายดีพี่น้องกินแกงหน่อไม้น้ำกัน
เบิ้งข่อยสิเบิ่งคลิปนี้
หมดจอบพี่น้องเมื่อกี้คนได้
ไปเบิ่งหมกทินอยู่ใส่อีกล่ะ
อ่ามึงมีส่วนใหญ่นะ บอกแค่สัญญาณ
งานงัว
เฮ้ยมากินน้ำมากินน้ำกินค่ะ
อะไร
แกงใส่กระดูกงัว
ที่กระเทินนะ ใช่มือได้ อะไรอย่าง
ลงตัวไหนสิบ่ผู้ เออ
มาพี่น้องหมุดจอมากินน้ำกัน
แซ่บพี่น้อง
เปิดแอร์หน่อยท้อนแหละ
แซ่บแห้งเลย
เปิดแอร์ในห้องเด้
เดมันกำลังมา
เด้มาแล้ว
มันมาอุ้ยมาเมื่อคืนนี่เที่ยงจนหยุดเข็มเอ้ย
มาแล้ว หือเขา
เมื่อคืนนี่ว่าล้างเที่ยงสิไป
เขาว่าหลังคาเขาสิเบิ่มเมื่อคืน
โอ้ตัวยากมันเป็น
มาแบบมุนด้วยนะได้แหละบุ
มาเด้อพี่น้อง
โอ้หยุดเลย
ไปเพื่อนนะ
ลม
ตำซองบาท
ทำสองสามบาทบุ๊บบุ๊บ
อืม
อ่ะหัวพ้นก็จะมาตกฝนตกก็จะเอากะมืออื่นนี่แหละวะ
กลางคืนเลิศเอาแต่กลางคืนแล้ว
บอกปานนันดอกเฮ้ย
มาได้ครับพี่น้อง เสียยัง ผมแล้วเดี๋ยวให้
เป็นอย่างไรแกงหน่อไม้นี่แซ่บอยู่
ได้เลย
ฟังกันเด้อแซ่บอยู่
แซ่บอยู่น้ำมันยานง่วย
โอ้ยบ้าพคาได้ท่าน
เอากำลังสิไป
ท่านนี่ไปไปไปนั่งไปกัน
แล้วเห็นได้เอามาบ่
ยัง อะไรนะ
อืมหลัดกันหนาทีของเขาเฮ้ย
ปวดจะกุ้งไม่ หามาปวดให้
อืม
เอากระทามก่อน
แล้วท่าแล้วเจออยู่
มันจุกตั้งตูนะ
อืม มาทำ
ไปหันเสียวอนสิเจ้าไข่โลด
เรื่องโตสันเรื่องโตสันปล่อย
ยื้อเอาเด้อจ่อยเขา
มานะ
ดูครับมันเรื่องไม่ค่อยปังวะ
เออคอยมากเธอ
ไปเป็นคนขับ
ควัน
ถ้าน่าเป็นว่ายุ่งมาก
ไม่เอากันนอนเขารออยู่เรื่อย
ไป
เออ จะไปเป็นยังไงนั่งนั่นนี่ปะ
เมื่อวานสิไปเอาหนังก็ลืมลืมโหลด
ไป
ไปจอยไปจอย
อืมว่า
แมลงไปตลาดบันดงบ่
แล้วน่ะไปลืมซาเล้งบ่
บัวแมลงเจนิดสิมาขาย
อืม
อย่างกูบ่เอาของมาให้
ของยังทันได้มาบ่
กองอยู่ผังกูก็ยังบ่ส่งมาให้
อืมของ ของแม่มินตีกลับได้
นี่
ส่งกับเพื่อนเขาแต่มันบ่มา
มันบอกกลับมาเราอะของ
กองมาหอดอยู่แล้วเนาะ
แล้วเงี้ยบางของยังบ่ส่งมาให้
ของเฮาก็ยังบ่ทันได้หอดของมาหอดตั้งแต่เมื่อวานนี่บ่ทันได้ขวมเลย
ใช่ใคร
บุญอยู่กินนอน
โอ้
เอาคือว่านะมันบ่แม่น
เนี่ยผมน่า
นี่จะมากินกระเทิดคือกันนะเนี่ย
เฮ้ยเหมือนอ่อนเลย
เอาแล้วนะ
โอ้ย ตอนนี้น่ะบ่ได้กินน้ำหมูดอกงัวน่ะมาอีกล่ะโอ้ย
อืม
โอ้ยยายกินอยู่ น่ะ
โหอยู่นะ ถึงสิกินก็ถ้ากินน้ำลังจะคือว่า
ยิ่งไปเราหน้างัวเจ้าของกันเลย
อืม
ยิงมันลงหลุมพูละบ่าว
ก่อนจะลงมันก็เวียน เฮ้ยเฮ้ยยังในเทิงเฮ้ย
ไปบวกจอมนะ
เฮ้ยยัง
นอน
เขาจะย่างเป็ด
กินแล้วนี่ขึ้นปลาตะนาง กูบอกมึงไงล่ะ
หาไอ้คงนะ ในหมออ้อมนะ
อืม
โอ้ยเสือกขนาด เสือกเปียกมาคุรักยังห่างๆกันนี่แล้วเพิ่งยางผูไว้มันก็บ่กล้า
โอ้ย
มันก็เต็มดง เอาเลยจะเนี้ยมันสิมาบูเขาบ่นี่
มันยังบ่ทันเคยโดน ถ้ามันโดนแล้วเออมันสิหลาบอยู่
มันก็ยากอยู่มันก็ยากอยู่
ตายจอดแล้วมาจะคือแหละ
นี่แล้วคอยกินยาก บางคนก็จะเปลี่ยนครับมันก็ว่า
จะไปกับไผ
วันสองคน
ไปเอาน้ำขึ้นมาบาด
ไปก็ซาเล้งหัวมันดักคอเที่ยว
ครับ
ขึ้นมาแล้ว
ว่ามันมันไปถึงนอน
บ่เข็ม มือยังไข่ได้
เนี่ย
ไปเอาข้าวมาบ่ได้ เมื่อวานนี่ตีแบกกระตุกไปเป็นซิปกว่า รถจะเล็กอยู่บ้านห้อยปัง
เริ่ม
ลืม
พอหาหาเสียว่ามันจะลืมลืมซาเล้งมาสั่น
และ บ้านได้ เรื่องที่เสียว่า ซึ่งเจ้าคารุบอกเป็นบ่ครับ
อืม
บ่ว่ะ
จะจ่อย อัน
มันลายเป็นหนังคือบุรไทยเจอ
เป็ดไผ่
เป็นควร
จะร้องยัง
อ่ะ
พันบ่
จ้า
หอดแล้วบ่บ่
เพราะนะ
อืม
เป็นสองตัวเลย
เอาหาว่ามีนวลหาว่า
หมอมี
หาในเมนูมันบ่มี ก็เลยหาใน
เราสอบมาแล้วจะไปซื้อปลาหมึกแล้วผมนี่แล้วเป็ดซะ
อืมท่านว่าอยากได้ปลาหมึกคือบอกว่าว่ามื้อแรงกับตลาดบันดงเย็นนิดสิมาของสดๆหากนมาฮอด
เราบ่ได้กิน
อ๋อกินตอนแรกเอา
ว่าตื่นเต้นแน่เฮ้ย
อืม หางแมนอยู่หางว่าพื้นท่านว่าอยากได้ปลาหมึกว่ะ
เดินเหรอ
สิชวนไอ้นอนไปอยู่มื้อแรง เพิ่นน่ะเพิ่นโพสต์ลงเฟซหั่นเด้ก็เลยค่ะไปเม่นค่ะบ่ได้มาตลาดบันดงบ่เจ้ ว่าสิไปอยู่จ้า
มือไปเปื่อย เมื่อกี้ว่าคองจะมาหอดวันจันทร์ เป็นวันพระ
อืมฮ้อนฮ้อน
เอาแม่เฮ้ย
ไปดำ
ก็ไม่ที่มาว่าซากคล้องนะผมว่าเขาเอามาเขาเอามา หลายๆอะไร ของผมอ่ะ
<coughs> เจ้าตัดสิมาเหมือนเดิม
มากัดไปเนาะ
ให้มันคุ้มเลยเอามาเถอะหนึ่งเต็มรถเลย
เราขึ้นไปเอาอยู่สวรรค์น่ะเสียด่านละแสน ด่านหลัดนั่นเด้
ได้แล้วแต่ต้องเลย
โคขาน้ำขาในนี่แหละเนาะ
เอาไปนำคน
สามด่านเราอะไปหอดสวรรค์
คือมะม่วง
เมื่อต้องซื้อไป
เป็นหนังสือไปก็ขอขาน้ำขาใน
อืม เจะม่วง
เคยปลูกกับหญ้าตัวมาเห็นเฮือนบ่ ปลูกกับหญ้าตัวมาเห็นเฮือนบ่
มันจะคอครับพอแล้ว
บ่ขอหรือบางยอด
เนาะ อืม
บางยอด
ขอนไปใส่บขอน
ยังควง
มาติดสร้าง
มืออยู่น้องควงเลยบ่เดี๋ยว
หาว่าหญ้าสิมาเองเหรอ
บ้าจะได้ ให้ใส่มา
เอาเธอพอได้ยังให้อัน
เนาะ หอย
ปู่กินข้าวเถอะ
หอย
เห็นอะไรหอยน่ะ
ก็เอา
อืม
ก็รับต่อเรื่อง รับทงแบบนั้น
ก้อยไปเอาตาออกสิ
มึงเห็นยังเมื่อคืนโทรไปคือวางสาย
ป้าเหรอ ที่คุยกับที่
พี่น้องเอ้ยซะจอยนะคูเมอร์นี่ดังแหลมเฮาโทรหาแล้วบ่ฮับ
แม่เพียงอัน อีที่ปฐมมาปฏิภาคเงินมาให้เพียงของน้ำ
เคยมาถั่วเดียวกันนะหัว
เอาเถอะ แล้วเพิ่นโทรมาเขาก็เลยคุยกับเพิ่นบัดนี้
บ่หยอกนางซื่อๆดอกพี่น้องเอ้ย
แซ่บเลยนะมันนะ
อืม กินก็เป็นนะมึง
เอา
บัดโทรหาแล้วบ่มีฮับ
อืม
นัวนัว
ว่าจะให้เพิ่นลงมาแกงว่ะ
นัวนัว
ตัวให้เอ้ยมาเอาขับรถน้ำบ่ปองขับบ่เป็นครับเนาะ
ว่าสิให้เพิ่น
เอาไปแห่ทำแม่นี่นะ
ว่าสิให้เพิ่นลงมาแกงให้กินว่ะ
เอาไปน้ำเด้อ
ผมก็ว่า
ผลิตขึ้นเผาเพื่อนบอกวี
อืม เอาเรื่องขับบ่เป็นขับขับบ่เป็นเนาะ เดี๋ยวจะเข้านั้นนะครับบ้านไม้ซะจ่อยแต่คนป้านะ อืม มันฟัง
ก็ยังหน่อยก็ได้เกิดเนาะ
ได้แล้ว นั่งนั่งเขามัน หันหน้าลงทางนี้เนาะ
ลมมันแหละตีผมกลับคืน
เราหายคือยังนี่เวลากินข้าวอีแม่ มาเปิดพัดลมเปิดพรมละไป เปิดเปิดทางหลัง แล้วก็เปิดยังดิพัดลมนี่เนาะ
นั่งได้จังหน่อย
เดินไม่จับ
เดินนะก็เฮ้ยเอาสวยมือตัก
ปกติ
ชมกันสู้
โอมกันไอเข็ม
อื่น
ภูเขาน้ำเด้อภูเขาบวกน้ำ
อื่นก็บอกเด็กบักสุดน่ะ
เป็นหยัง
เปิดประตูส่งกันว่า
อืม
เฮ็ดหยัง
ไอ้กูจะเปิด
แอบบ่อยากลงแต่ละ
อ่า
ที่อื่นในลงสุดท้าย
อืม
อ่า
เอาลูกสองผัวเมีย เอากับจีนเนี่ยผมมีแพ้เอาแต่เถื่อได้สีไปสุ่ม
แต่บ่แพ้ก็ทิ้งไปอยู่ใส่
ผู้เก่า มีค่าทำเก่าเนาะ ไม่ได้กันใส่แล้วไปโลดบ่ต้องส้มแล้วฮู้แล้วฮู้แล้วตัวดีนะ
มา
ที่เผากับเป้าขึ้นจ้ะแม่กินตอนเที่ยง
เป็นว่า กินกับหยังแบบนี้
หมูได้ยัง
แล้วแล้ว
บ่าวอยากทอดหมูเด้ อยากทอดหมูเด้ อยากทอดหมู
ไปโลด
ได้ละพี่น้องพอกันคลิปหนาสบายดี เบิร์ดพี่น้องเอ้ยยังเมื่อตักอีกอยู่ แสบแห้ง
แห้ง <coughs> สนุกโป๊ะพอน้อย